สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องกวางทอง น้องกวางทองและก็ น้องกวางทอง และพี่ทองสี่พันค่ะ น้องกวางทองและพี่ ทองสี่พันไปแล้ว เด็กคงแล้วเนี่ย นี่ค่ะพี่ทองสี่พัน สีดำ50สีขาว50 50 50ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ